เดี๋ยวเราจะมีพระพรหมสี่หน้าตรงนี้นะคะ มีพระแม่ลักษมี พระพิฆเนศแล้วก็พระตรีมูรติค่ะ ใครอยากขอพรความรักก็ต้องตามสามาในคลิปนี้เลยค่ะ ไปเร็วไปเร็วสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสาจะพาทุกคนมาไหว้พระรอบแยกราชประสงค์ค่ะ วันนี้สาไม่ได้มาคนเดียวนะคะพาน้องรถเมย์มาไหว้ด้วยเมื่อวานวันเกิดก็เลยมาไหว้กันนะคะ น้องรถเมย์ก็เป็นทีมRAVIPAนะคะ น้องรัก ก็เลยวันนี้เรามาพามาไหว้แล้วก็อธิษฐานด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้นะคะสายอยู่ที่พระพรหมสี่หน้านะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่หัวมุมเลย คือปกติที่บ้านสาไหว้แบบทุกเดือนอยู่แล้วทุกต้นเดือนวันพฤหัสนะคะ คุณพ่อสาก็จะมาไหว้จริงๆธรรมเนียมเนี้ยเริ่มตั้งแต่อาม่าสาค่ะ แต่ตอนนี้อาม่าไม่อยู่แล้ว แต่เราก็ยังสืบทอดธรรมเนียมอยู่ แล้วก็เวลาเรามาไหว้นะคะ ก็จะมีนี่นะคะเราคือว่าพรหมมีสีหน้าเราก็เลยต้องเหมือนแบบไหว้สี่เซต จะมีเทียนนะคะสี่เล่ม มีธูปสิบสองดอก แล้วก็มีพวงมาลัยสี่พวงนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้แต่ที่เนี่ยห้ามไหว้เนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็อันเนี้ย special ของบ้านสาเขาจะไหว้มะพร้าวกัน เพราะว่าเวลาไหว้เสร็จแล้วเราจะได้ลาแล้วก็ดื่มกินเป็นสิริมงคลนะคะ โอเค แล้วก็เวลาเราไหว้เนี่ยเราจะเริ่มไหว้จากตรงกลางก็คือทางประตูเข้ามาเลยเราไหว้จาก center ก่อนแล้วก็วนตามเข็มนาฬิกาค่ะ ไหว้ทุกด้านอธิษฐานได้ทุกด้านเลยนะคะพระพรหมนะคะ คือมหาเทพผู้สร้างผู้ปัดเป่าภัยร้ายภยันตรายทั้งปวงนะคะ ก็ไหว้เราให้เราแบบปลอดภัยสบายใจไม่มีโรคภัยนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้พวกเราใส่หน้ากากกัน เพราะว่าทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ทางโควิดนะคะ ก็ทุกคนจะได้ปลอดภัยด้วยกัน แล้วก็แน่นอนว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่เราขายสร้อยข้อมือศักดิ์สิทธิ์ด้วยจากRAVIPAนะคะสาก็นำมาทำบุญด้วยค่ะก็ที่นี่ถ้าสังเกตแล้วเนาะเขายังแบบไม่ให้จุดธูปจุดเทียน เพราะว่ามันจะมีแบบมลพิษตอนนี้เขากำลังรณรงค์กันอยู่ค่ะ แต่ว่าตั้งจิตอธิษฐานได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นไรพอเสร็จจากพระพรหมสีหน้านะคะ เราจะไปอีกสามที่ด้วยกัน ซึ่งอยู่ใกล้มากๆเดินได้นะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะด้วย ใครที่เวลาน้อยหรือว่าเป็นแบบทำงานออฟฟิศแถวนี้ยิ่งสะดวกเลยค่ะ นี่คือจริงเราแวะมาก่อนเข้าออฟฟิศนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีพระพรหมสี่หน้าตรงนี้นะคะ มีพระแม่ลักษมี พระพิฆเนศแล้วก็พระตรีมูรติค่ะ ใครอยากขอพรความรักก็ต้องตามสามาในคลิปนี้เลยค่ะ ไปเร็วไปเร็วที่นี่นะคะต่างจากที่อื่นเพราะว่ามีลำด้วย แต่ว่าที่ลำเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องมาลำเองเนาะก็คือว่าที่เนี่ยเขามีนางลำลำแต่ว่าเราก็แบบเหมือนมาเดี๋ยวจะมีเขียนชื่อเห็นถ้าเกิดว่าเห็นเนี่ยแบบบางคนเขาก็นั่งอยู่ แล้วก็มีมีเอ่อนางลำลำอยู่ข้างหลังหรือว่าจริงๆก็ไม่ต้องนั่งก็ได้ ปกติคุณพ่อก็แบบเขียนชื่อแล้วก็ทำบุญแล้วก็กลับบ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ใครอยากมานั่งเอ่อกับนางรำหรือไม่นั่งก็ได้นะคะ มันไม่มีอะไรน่ากลัวทุกคนเราไม่จำเป็นต้องวนก็ได้เดี๋ยวสาจะพาไปดูมีหลายเรทราคาอยู่ไปรถเมล์ ไหว้ที่นี่นะคะ มีหลายเรทราคามากเลยอันนี้ ถ้านางรำสองคนสองร้อยหกสิบสี่คนสามร้อยหกสิบหกคนหกร้อยสิบบาท แล้วก็แปดคนเจ็ดร้อยสิบแล้วก็อันนี้เขาก็กำลังรำอยู่นะคะ ก็อันนี้น่าจะแปดชุดชุดใหญ่เลย แต่ว่าจริงๆแบบ แล้วแต่กำลังทรัพย์นะทุกคนไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ถ้าใครแบบไม่ได้เตรียมของมาเนี่ยถ้าเตรียมของมาเองเขาก็มีขายของตรงนี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตู้รับบริจาคเงินนะคะ นี่ของมูลนิธิคุณท่านท้าวมหาพรหมโรงแรมเอราวัณนะคะ นี่ก็มาทำบุญนะคะ ขออนุโมทนากับลูกค้าRAVIPAทุกคนด้วยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วสาธุ หันมาบอกท่านนิดนึง โอเคอ๋อแต่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องลาของก่อนนะคะ เมื่อกี้ที่ศาลาของนะคะ สังเกตสามหมุนสามรอบ อันนี้คือคุณพ่อสอนมาว่าเวลาลาของเนี่ยเราแบบต้องหมุนสามรอบก่อน โอเค เดี๋ยวก็อันนี้นะ ก็ไหว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินกันเป็นสิริมงคล เดี๋ยวเอาไปให้ สาวๆRAVIPAทีมเรากินกันนะคะ ก็ตรงนี้เราอยู่แยกราชประสงค์ ข้างหน้าคือเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็นี่คือเกสรนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะไปเกสรก็จะข้ามเอ่ออันนี้เรียกว่าอะไรนะทางม้าลาย เรียก ข้ามทางม้าลายอ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปนะคะ แค่เข้าห้างเกสรแล้วก็เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ตรงเนี้ยขึ้นไปชั้นสี่มันจะเป็นตึกออฟฟิศมันจะไม่ใช่ตัวห้างนะคะ คนอาจจะงงว่าแบบเอ๊ะขึ้นถูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ทุกคนไปชั้นสี่ let's go พระแม่ลักษมีเนาะก็คือเป็นแบบเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองไม่รั่วไหลนะคะ ก็จริง ๆ เป็นแบบเทพีที่ผู้หญิงทุกคนควรมีคือท่านเมตตากับผู้หญิงมากจริงๆสาเคยมาไหว้ที่นี่นะแล้วเคยขอแต่อยากจะบอกว่าเรื่องงานก็ดีแต่ว่าความรักนี่คือปังมาก วันนี้นะคะ ที่มาไหว้ก็สาก็เตรียมมะพร้าว กล้วยนะคะ เพราะว่ากล้วยความหมายดีแบบทำอะไรจะได้กล้วยๆง่ายๆเพราะเราจะขอเรื่องงานเพราะRAVIPAก็ขายอยู่ด้านล่างตึกของท่านนะคะ ก็คืออยู่ที่เกสรก็เลยแบบต้องมาไหว้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็มีเทียนแล้วก็มีธูปด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ที่นี่เขาจะแบบท่านชอบสีชมพูก็เลยมีดอกบัวแล้วก็มีขนมหวานด้วยนะคะ ขนมหวานแบบไม่ใส่ไข่ ก็คือแบบเหมือนเป็นเรียกว่าเจนิดนึงอ่ะก็คือแบบ ไม่ทานเนื้อเนาะก็เลย เป็นขนมหวานแล้วก็มีน้ำดื่ม แต่ว่าถ้าใครแบบมาไหว้ไม่ต้องซีเรียสนะบางครั้งสาก็แบบเออรีบๆแล้วก็แบบไม่ได้เตรียมมาจากที่บ้านก็ไปซื้อเซเว่นแบบน้ำแดงน้ำเปล่าอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้เตรียมธูปมานะ ไม่เป็นไรที่นี่เขาก็มีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราเตรียมมา ก็เดี๋ยวจะไปเดินไปดูกันเลยเนาะโอเค ไปค่ะ ที่นี่อยู่ข้างบนก็จะอยู่หัวมุมสี่แยกเลย แล้วก็เหมือนพระพรหมที่อยู่หัวมุมนะคะ อยู่ตรงข้ามกันก็ใช้ธูปเก้าดอก แล้วก็ที่นี่น่าจะไม่ให้จุด ตอนนี้เขาแบบรณรงค์ไม่ให้จุดธูปจุดเทียน แต่ว่าเราไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องห่วงแล้ว มันก็แบบเหมือนอยู่ที่จิตใจมากกว่า แล้วก็ที่นี่นะคะ ถ้าใครไม่ได้เตรียมธูปมานะคะ เขาก็มีกล่อง โอ๊ย กล่องร้อนมาก อันนี้นะคะ กล่องธูปนะคะ แล้วก็อย่าลืมบริจาคเงินที่ตู้บริจาคเนาะ โอเค ไปไหว้กันดีกว่า อันนี้มีดอกบัวลอยด้วย เราก็จะได้มาลอยเหมือนกัน ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากเกสรวิลเลจแล้วก็เดินสกายวอล์กไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็พระตรีมูรตินะคะ สะดวกมากคือ route ง่ายมากเลย ก็จากพระพรหมข้ามมาฝั่งเกสรไหว้พระแม่ลักษมีที่เกสรเสร็จแล้วก็เดินสกายวอล์กชิลๆนะคะ ไปที่พระพิฆเนศแล้วก็พระตรีมูรติค่ะ ก็ถ้าใครไม่มีของไหว้ตรงนั้นก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่า สององค์นี้คนไหว้เยอะแค่ไหน ตอนนี้นะคะสากรถเมล์ก็อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ตรงนี้เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ มหาเทพแห่งปัญญาความคิดสร้างสรรค์ทุกแขนงจริงๆน้องรถเมย์ทำกราฟิกด้วยก็ เกี่ยวเลยเพราะว่าเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์เนาะเพราะว่าต้องใช้จินตนาการก็ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสาย art หรือว่านักแสดงนักร้องนี่ก็บูชาพระพิฆเนศเยอะอยู่แล้วเนาะแล้วก็นักเรียนนะคะน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่สักก็แนะนำเลยพระพิฆเนศแล้ววันนี้เราก็เตรียมเครื่องเซ่นไหว้มาแล้วก็คือจริงๆที่เนี่ยเขาก็มีขายแต่วันนี้เราเตรียมมาเองนะคะ ก็มีผลไม้น้ำธูปเทียนเหมือนเดิมเนาะแต่ธูปเก้าดอกแล้วก็อันนี้จะเป็นธัญพืชห้าชนิด แล้วก็ขนมเหมือนเดิมขนมไม่มีส่วนผสมของไข่นะคะ แล้วก็นมสดแต่นมสดเนี่ยต้องไม่ปรุงแต่งเช่นแบบไม่ใช่เอานมช็อกโกแลตอะไรมาเนาะต้องเป็นแบบนมจืดนมสดนี่นะคะ ที่เราจะมาไหว้กันวันนี้เดี๋ยวมาขอพรกันดีกว่าเพราะพระพิฆเนศแบบเมตตามากที่ออฟฟิศเราก็มีพระพิฆเนศอยู่ไป รถเมล์พร้อมหรือยังเรากำลังจะไปไหว้เทพแห่งความรักนะคะพระตรีมูรตินะคะ ความรักที่สุขสมหวัง ใครโสดก็มาไหว้ขอคู่ได้ขอให้เจอคนที่ใช่เนาะแต่ใครมีคู่อยู่แล้วก็ขอให้รักกันนานๆไม่มีปัญหาไม่ทะเลาะกันเนาะจะได้รักกันไปตลอดรอดฝั่งนะคะ ก็ขอพระตรีมูรติได้เหมือนกัน ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วพระตรีมูรติคือที่สุดของเรื่องความรักเลยเป็นสายตรงเลย ก็นี่เราเลยมีแต่ของสีแดงมาไหว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบแดงเก้าดอกแล้วก็มีธูปเทียนจะเป็นสีแดงหมดเลยนะคะ สังเกตว่าธูปของพระตรีมูรติจะเป็นสีแดง แล้วก็ ผลไม้เราก็เป็นสีชมพูสีแดงนะคะ แล้วก็มีน้ำแดงแล้วก็แอปเปิลค่ะ เทียนยังเป็นสีแดงเลยนะคะ ถ้าใครมาไหว้พระตรีมูรติแนะนำเป็นสีแดง แล้วก็ถ้าไม่มีเวลาไปซื้อที่นี่ก็มีขายเหมือนกันค่ะ แต่นี้เราเตรียมมาจากที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้ขอพรกันก็จะมีบทสวดอยู่ก็ ตั้งใจขอกันดีๆเนาะเราเนี่ยเนาะ <laughs> โอเค แล้วก็ถ้าใครได้บูชาสร้อยข้อมือศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ พระตรีมูรติก็ใส่แล้วมาไหว้ที่นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วที่นี่ก็มีบทสวดให้ด้วย ก็อยากจะบอกว่าใครที่ได้บูชาสร้อยข้อมือศักดิ์สิทธิ์ไปอ่ะยิ่งสวดเยอะก็ยิ่งดี แต่ว่าถ้าใครอยากมาแบบเหมือนบอกท่านว่าโอเคช่วยคุ้มครองเราด้วย ก็อาจจะแวะมาบอกก็ได้ค่ะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ใกล้ๆเลย หรือไปซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์เราก็มีช็อปเหมือนกันนะคะเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสามแล้วก็แวะมาไหว้ได้เลยค่ะ มีทั้งพระตรีมูรติแล้วก็พระพิฆเนศอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ฝั่งอีเซตันหาง่ายมากๆเลยค่ะ มีคนเคยถามเนาะว่าฤกษ์แบบที่มาบูชาเนี่ยต้องกี่โมงก็จริงวันพฤหัสอะดี เพราะวันนี้ก็วันพฤหัสใช่เพราะว่าเป็นวันครูนะคะ ก็มาไหว้วันพฤหัสแล้วก็ช่วงเวลาก็ประมาณสามทุ่มครึ่งจะเป็นเวลาที่ดี แต่ว่าอย่างพวกเราเนี่ยก็คือแวะมาก่อนไปออฟฟิศก็มากี่โมงก็ได้ค่ะ เพราะคนก็แบบเยอะอยู่ตลอด แต่ว่าถ้ามีคนถามเรื่องฤกษ์สาก็จะบอกว่าสามทุ่มครึ่งวันพฤหัสค่ะ ยังไงสาก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนสร้อยข้อมือศักดิ์สิทธิ์ของRAVIPA หรือว่าเป็นจิวเวลรี่อะไรก็ได้ของRAVIPAเนาะเพราะสาเอารายได้ส่วนหนึ่งมาทำบุญเสมอค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่เราร่วมบุญด้วยกันนะคะ อนุโมทนากับลูกค้าทุกคนค่ะ สาธุนะคะ แล้วถ้าใครมีเวลาไม่เยอะนะคะ แวะมาไหว้ที่นี่ได้เลยก็คือสี่ที่แยกราชประสงค์นะคะ มาใกล้ๆเดินทางง่าย ๆ แล้วก็ทุกที่ก็มีเตรียมให้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ เตรียมใจมาไหว้ขอพรกันเยอะๆนะคะ สาธุค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ